โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการต่อฐานเครื่องปริ้นสามมิติก่อนนะครับ ด้วยอลูมิเนียมโปรไฟล์เบอร์ สองศูนย์สองศูนย์ ขนาดที่ผมใช้นะครับ ก็จะใช้ความกว้างขนาด หกสิบ เซนคูณเจ็ดสิบ เซนนะครับ คูณเจ็ดสิบ เซนตัวนี้ ทำการยึดฐานเข้าด้วยกันนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ ตัว bracket นะครับ bracket เบอร์ สองศูนย์สองศูนย์ อลูมิเนียมโปรไฟล์เบอร์ สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ คือมันก็จะหน้าหน้ากว้างกว่าเบอร์ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับนี่ สองศูนย์สี่ศูนย์ เราจะใช้เป็นเสานะครับ เสาสำหรับ โครงเครื่องพิมพ์ โดยเราจะทำการตั้งในลักษณะเช่นนี้นะครับ โดยเอาส่วนที่เป็นหน้ากว้างนะครับ ให้มันหันมาทางด้านนี้ ตรงที่ผมวางพวกประแจพวกไขควงไว้ตรงนี้คือจะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เราจะวางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตั้งทั้งสี่เสาเลย ขนาดความสูงที่ผมใช้ผมจะใช้ขนาดที่ ห้าสิบห้า เซนนะครับ หลังจากที่เราทำการตั้งเสาโครงครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสี่ต้นเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการวางคานตัวนี้นะครับ ซึ่งคานตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์เบอร์ สองศูนย์สี่ศูนย์ เป็นแบบ V slot นะครับ จะไม่ใช่แบบ T-nut ธรรมดานะครับ เราจะใช้เป็นแบบ T slot เพราะว่าเราจะทำการวาง ลูกล้อ V slot ให้มันเลื่อนได้ในแนวแกน Y ตรงนี้นะฮะ เราก็ทำการยึดด้วย bracket ให้เรียบให้เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเราทำการยึดส่วนที่เป็นคานนะครับ ด้วยอลูมิเนียมโปรไฟล์ V-Slot เบอร์ สองศูนย์สี่ศูนย์ เสร็จ ทั้งสองข้างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สำหรับทางฝั่งทางด้านความกว้างนะครับ ที่ยาว เจ็ดสิบ เซนเราจะใช้เป็น ตัวอลูมิเนียมโปรไฟล์เบอร์ สองศูนย์สองศูนย์ ก็พอนะฮะ โดยเราจะทำการวาง ในลักษณะอย่างนี้ ให้วางแค่ด้านเดียวก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราอย่าเพิ่งไปวางนะครับ วางเฉพาะด้านหน้าก่อน สำหรับเฟรมเส้นนี้นะครับ เราจะทำการยึดเจ้าฉากยึด NEMA สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ โดยทำการวัดให้อยู่ระยะตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็จะทำการยึด ตัวฉากสลับ stepper NEMA สิบเจ็ด เราจะทำการยึดทั้งหมด สาม จุดนะครับ ตรงกลาง ตรงริมซ้ายแล้วก็ตรงริมขวา สำหรับเจ้าฉากยึด NEMA สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ร่องตรงนี้เราจะใช้น็อต เอ็ม สี่ ในการยึดนะครับ รูตรงกลางสองอันนี้จะไม่มีนะครับ ถ้าเราซื้อมาเนี่ย ตรงนี้คือผมทำการเจาะเองนะฮะ แต่ว่าเราไม่ต้องทำการเจาะนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้ตัวเก่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีน็อต เอ็ม สี่ เราก็สามารถที่ใช้สว่านนะครับ เจาะรูด้วยดอกสว่าน เอ็ม ห้า นะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถใส่เจ้าน็อต เอ็ม ห้า ได้ แต่เพื่อความสะดวกนะครับ ให้เราหาซื้อน็อต เอ็ม สี่ แล้วก็ตัว T-nut เอ็ม สี่ มาสลับตัวยึดฉากมอเตอร์ตัวนี้ สำหรับฉากตัวกลางตัวนี้นะครับ เราจะทำการยึดเจ้า NEMA สิบเจ็ด stepper NEMA สิบเจ็ด ที่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีแกนออกมาทางตูดมันด้วย แล้วก็ยึดตรงตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อต่อนะครับ เราจะทำการต่อแกนมอเตอร์ ที่มีขนาด ห้า มิล กับตัวเพลาตัวนี้ เพลาตัวนี้จะมีขนาด แปด มิลนะครับ ขนาด แปด มิล แล้วก็ใช้ตัวลูกปืนตัวนี้นะครับ เบอร์ เอฟ หกศูนย์แปด แซด รูกลางจะขนาด แปด มิล ตลับลูกปืนเบอร์ เอฟ หกศูนย์แปด แซด ตัวนี้นะครับ สังเกตดีๆมันจะมีบ่าอยู่นะครับนี่ ด้วยความที่มันมีบ่าตัวนี้นะครับ ขนาดของมันอ่ะ มันพอดีกับ รูของไอฉาก stepper มอเตอร์ NEMA สิบเจ็ด พอดี นี่นะครับ มันจะล็อกลงพอดีเลย เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ทำการ เอาเพลาเนี่ยใส่ตัวตลับลูกปืนเนี่ยยาก ให้เราใช้กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเนี่ยทำการขัดขัดขัด ไม่ต้องไม่ต้องลงแรงมากนะครับ ขัดให้ทั่วๆ อ๋อแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เราจะทำการใช้ตัวล็อกตัวนี้นะครับ ขนาดรูในก็จะ แปด มิลเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ผู้เล่ สลับสายพาน Timing Belt นะครับ จี ที ทู นะฮะ ขนาด ยี่สิบ ฟันนะครับ ทำการล็อกให้เรียบร้อยนะครับให้ตรงกับร่อง ตัว V-Slot ของเรา ทำมอเตอร์หมุนนะครับตัวผู้เล่ตัวนี้ก็จะหมุนตามแกนของมอเตอร์ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการใส่เจ้า V-Slot Gentry Plate ขนาด สองศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นชุดเลยนะครับจะเป็นชุด เพจแล้วก็มีลูกล้อ วิธีการใส่นะครับให้สังเกตว่า ทางด้านหนึ่งของเพจเนี่ยมันจะเป็น ตัวน็อตหกเหลี่ยมนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว spacer กลมๆเลยนะฮะให้เอาด้านที่เป็นตัว สลับไขได้นะครับที่เป็นน็อตเนี่ยออกไว้ทางด้านนอก เดี๋ยวมาดูกันสักนิดนะครับว่า Open Build Plate สองศูนย์สองศูนย์ นะครับตรงล้อมันอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ถอดลูกล้อออกนะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะเรียกว่า Centric นะครับ มันเอาไว้สำหรับปรับระดับล้อนะครับ ปรับความแน่นของล้อ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะรูมันจะเบี้ยวๆนะครับมันจะไม่ตรง ตัวนี้เราจะสามารถใช้ประแจนะครับในการหมุนเพื่อที่จะปรับความแน่นของล้อได้ให้มันแนบกับตัวรางขนาดไหนนะครับ และที่ตัว Centric นะครับมันจะมีตัว ที่เราปั๊มเอาไว้นะเห็นไหมฮะมันจะมีที่ปั๊มว่าหก หก มม หรือหก หกมิลเนี่ย เราก็จะเอาไว้ดูว่าเวลาหมุนเราจะปรับให้มันแน่นหรือตึงขนาดไหนนะครับโดยดูจาก สัญลักษณ์ตรงนี้หรือถ้าตัวไหนไม่มีนะครับถ้าไม่มีปั๊มเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะ เป็นรอยบาก อย่างตัวนี้จะไม่มีปั๊มนะครับแต่ว่ามันจะเอาเป็นรอยบากไว้แทน เห็นไหมครับจะมีตัวรอยบากอยู่ นี่นะครับวิธีการเราก็สามารถที่จะใช้ประแจนะครับปรับ ความตึงของล้อกับร่อง V-Slot ได้นะครับ ถ้าตัวโลโก้หันออกมาอยู่ข้างนอกนี่มันก็จะเป็นว่าหลวมสุดนะครับล้อหลวมสุด มาดูเจ้า Idle Plate กันบ้างนะครับว่ามีส่วนประกอบยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือแผ่นเพจแผ่นนี้นะครับ แผ่นเพจ ตัวน็อต เอาน็อตใส่เข้ามาอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว spacer ขนาดสามมิลลิเมตรนะครับสำหรับสามมิลใส่เข้าไป ตัวนี้เราจะเรียกว่าผู้เล่นะครับ เป็นผู้เล่ชนิดที่ไม่มีฟันนะครับ ตัวนี้ ซึ่งมันจะมีลูกปืนอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ มีลูกปืนให้พร้อมเรียบร้อย แล้วก็ตัว nut lock ตัว nut lock ตัวนี้มันจะเป็นตัวกันคายในตัวนะครับ มันจะมีพลาสติกอยู่ด้านในนะฮะ ก็ขันให้แน่นนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ตัวประมาณนี้ แล้วค่อยไปยึดกับเฟรม ต่อไปนะครับทำการร้อยสายพานนะครับ จี ที ทู เข้าไปตามร่องนะครับ เข้าไปในร่องของตัว สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็จะ ผ่านตัววงล้อนะครับ แล้วก็มาล็อกกับตัวนี้ เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวปรับ ความตึงของสายพานได้นะครับ โดยทำการคลายตัวนี้แล้วก็ทำการดันนะฮะ ทำการดัน ตัว Idle Pulley ตัวนี้นะครับ เพื่อให้สายพานเนี่ยเราตึงตามที่เราต้องการ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมของการประกอบโครงของตัวชุดนี้กันก่อนนะครับ ตัว stepper motor นะครับ NEMA สิบเจ็ด ที่จะมันจะมีแกนทั้งตรงหัวและตรงท้ายนะครับ ก็ทำการ ต่อเพลาออกไปนะครับ เพลาตัวนี้จะขนาดแปด แปดมิลนะครับ โดยเราจะใช้ตัวต่อ เพลามอเตอร์นะครับ ตัวนี้จาก ห้ามิลนะครับ จาก ห้ามิลไป แปดมิล ฝั่งทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งทางตูด stepper motor ก็เหมือนกัน ก็จะต่อไปแล้วก็จะมีตัวลูกปืนนะครับ ตัวลูกปืน เอฟ หก หกศูนย์แปด แซด ตัวนี้ ที่มันจะใส่กับตัวฉากของ stepper motor ได้พอดีนะฮะ แล้วก็จะมีผู้เล่ ผู้เล่ขนาด ยี่สิบ ฟันนะครับ เป็นชนิด จี ที ทู ตัวนี้ เราก็จะมีตัวล็อกเพลานะครับ ตัวนี้ตัวล็อกเพลาไว้กันเพื่อไม่ให้ตัว ลูกปืนตัวนี้มันหลุดเวลามันหมุนนะครับ มันอาจจะมีการหลุดขึ้นได้ จากจุดนี้นะครับ มันก็จะทำการขับเคลื่อนนะครับ สายพาน จี ที ทู นะครับ สายเส้นหนึ่งมันจะลอดเข้าไปด้านในตรงนี้นะฮะ ด้านในตรงนี้แล้วก็จะมาโผล่ทางฝั่งนี้ ซึ่งจะมีตัว Ideal Pulley นะครับ Ideal Pulley เนี่ยเป็นตัวรองรับ ตัวรองรับขึ้นมาแล้วก็จะไปรัดกับตัว Gentry Plate สองศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้ ถ้าเกิดมอเตอร์หมุนมันก็จะดึงดึงไปข้างหน้าดึงไปข้างหลัง อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเหมือนกันนะครับ ส่วนประกอบเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะลองหมุนตัว stepper motor นะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำการเคลื่อนที่ได้ ทางฝั่งนู้นก็จะเคลื่อนที่มาเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่ตัวทีนัทนะครับ ใส่เข้าไปในร่องนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะเอาไว้สลับยึดเจ้าตัวนี้นะครับ สี่ตัวนะครับ ฝั่งละสองตัว ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ข้างล่างก็จะมีอยู่ แต่ข้างล่างอีกฝั่ง แต่ข้างล่างเนี่ยจะใส่ทั้งหมด หกตัวนะครับ ทั้งหมดหกตัว ถ้าหากว่าเราลืมใส่นะครับ เราก็สามารถที่จะคลาย คลายตัวยึดตัวนี้นะครับ ออกก่อนนะครับ คลายตัวยึดตัวนี้ออก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ถ้าว่าลืมใส่นะครับ ในส่วนของด้านล่าง น็อตตัวนี้ให้คลายออก ส่วนอีกตัวหนึ่ง ส่วนด้านนี้ให้เราคลายแต่ว่าไม่ต้องคลายหมด ฝั่งนี้คลายแค่พอหลวมๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำการเลื่อนไอ้ตัวนี้ขึ้นมาได้ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำการ ทำการดันตัว ดันตัวทีนัทเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ ยึดโครงทางด้านนี้ได้เลยนะครับ เส้นตัวนี้จะยาว เจ็ดสิบ เซนนะครับ ทำการยึดโครงฝั่งนี้เลยเพื่อความแข็งแรงนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการวางเส้นอลูมิเนียม V-Slot ขนาดเบอร์ สองศูนย์สองศูนย์ ระหว่างแผ่นเพจทั้งสองฝั่งนะครับ และเราจะใส่เจ้าตัวนี้นะฮะ เจ้าตัวนี้ ก็จะเป็นแผ่นเพจ สองศูนย์สองศูนย์ เหมือนกัน แต่ว่าเราจะใส่แค่สามล้อนะครับ โดยเอาสองล้อ สองล้อเนี่ยไว้ด้านบน และปลายด้านหนึ่งนะครับ เราจะทำการยึดเจ้าตัว Idle Plate อย่างนี้นะครับ โดยประกบอย่างนี้ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะทำการใส่แผ่นเพจสำหรับยึด stepper motor ในลักษณะอย่างนี้นะครับ